ไปกันต่อ เดินทางอีกแล้ว ภูเก็ตอีกแล้วครับ ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง ที่เที่ยวคือก็มุมทะเลอย่างเดียว
ได้
กางเต็นท์ได้อะไรได้ที่พักพันหนึ่ง
หาดเล็ก หาดเขาหลัก
หาดเขาหลักอ๋อนี่เหรอหาดเล็ก
หาดเล็ก อ่าหาดไม่หาด
นี่อาอาอาเขาหลักก็อยู่ตรงนี้
แต่หาดเล็กเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ไม่ได้นะ เราเขาฟังไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ฝนตกก็ เอา
ครับตอนนี้เราอยู่จังหวัดพังงานะครับ หลังจากเราเสร็จ การทำงาน ก็เลยแวะมาเที่ยว จังหวัดพังงาเขาหลัก มีอุทยานอะไรบ้าง ติดตามชมตอนต่อไปครับ เล่มเก่า
หน้าแปดสิบหก
เห็นมีนักท่องเที่ยวมากลางด้วยเนาะ
ค่ะเมื่อวานตอนที่ ต้องขยันเที่ยวทุกเสาร์อาทิตย์จะได้เต็มเร็ว
มา โอ้โห
มันไม่ได้มาบ่อย
มาสรรหาอันนี้คือมาทำงานก็เลยเอ่อเขาเรียกอะไรคาบเกี่ยวแบบนี้ครับไม่งั้นไม่มีโทษนะไม่มีปัญญามานะ แล้วมีร้านอาหารไหมแถวนี้ในนี้
ๆมีค่ะร้านสวัสดิการ
เห็นไหม ไม่ไหมเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมผมจอดนี่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคกินอาหารนี่เลย
มีข้าวคลุกกะปิอร่อย
นั่นเห็นไหมอุทยานต่อไปไปไหนดีจะกลับกรุงเทพ
ไปกลับกรุงเทพก็มีน้ำตกหงาว
น้ำมันตกเหงา ของหลัก
ระนอง
ตกเหงาแล้วก็
อ่ามันจะมีที่ทำการของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
หรือให้ผมไปหานู่นต่อ ก็คือไม่ต้องข้ามก่อนนะ
ไม่ไม่ต้องข้ามค่ะจะมีที่ทำการ
ตามได้แล้วโอเค
การระนองค่ะ
ระนองเลย โอ้แสดงว่าผมก็ไม่ผ่านเขาสกไม่ผ่านสุราษฎร์
ไม่ผ่านไม่ผ่านเขา
แล้วผมก็จะไปโผล่ไปปลายสุราษฎร์เข้าประจวบเอ้ยเข้าชุมพร
เข้าชุมพรค่ะ
โอเคแสดงว่าเส้นนะ ให้ผมถ่ายได้ไหมให้ผมถ่ายเครื่องบินไหม
ผมเจองานด่วนที่ภูเก็ตต้องใช้รถส่วนตัวมา หลังจากทำงานเสร็จก็มาเก็บอุทยาน ที่พังงาและระนอง
ได้ครับ เจอด่านครับ ระนอง
โอ้ปวดขา อันนี้มีแค่วิวใช่ไหมครับ
แค่วิวแค่ป่าชายเลน
อ๋อ ไม่ไม่มีร้านอาหารเนาะ แล้ว เกาะพะยามนี่
มันต้องไปทางในเมืองอะค่ะ ตรงตรงข้างของน้ำ
ก็มีก็มีตาปั๊มเหมือนกัน หรือ
ไม่มีไม่มี
ต้องข้ามต้องข้ามไป
ต้องข้ามเรือไปฝั่งนู้น
ต้องข้ามเลยฝั่งนู้น
ค่ะ
ไกลไหม
ไกลอยู่
ชั่วโมงสองชั่วโมงมั้ง
ได้อยู่ไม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 ่ถึงถ้านั่งเรือแบบสปีดเรือ
อ๋อเราก็คือข้ามไปแล้วก็ข้ามแต้มนี้นะ เกาะพะยาม
เกาะพะยามมันไม่มีที่ปั๊มนะคะมันเป็น
มันไม่อุทยานแห่งชาติเหรอ
มันไม่ใช่ค่ะของเรานี่แหละเคยเป็น
อ๋อ เกาะพะยาม
ใช่แล้วก็เปลี่ยน
มันเปลี่ยน
อ๋อ
มาเป็นหมู่เกาะระนอง
หน้าไหนครับ
เก้าสิบสอง
คืออ๋อผมเคยไปเที่ยวเกาะพะยาม
อ๋อค่ะมันเป็นทะเล
อ๋อมันเปลี่ยนแล้วอ๋อผมจะเข้าใจ
อืม
ว่าเกาะพะยามก็คือหมูก็คือเกาะก็คือของระนองนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
โอเคผมจะได้ผ่านไม่ได้ผ่านแล้ว เพราะว่ามันยังขึ้นอยู่เลยครับในแผนที่ว่า
ค่ะ
แต่ในเล่มไม่มีแล้ว ถูกไหม
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นหมู่เกาะระนองแล้ว
โอเค โอเค เข้าใจได้ครับขอบคุณมากครับพี่
เมื่อก่อนก็เป็นหมู่เกาะพะยาม
อ๋อเนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่เราก็ไม่เข้าใจ ขอบคุณมาก ใช่ครับถ้าเรือถ้านั่งเข้าไปอาจจะจำได้ ทีนี้อย่างนี้ครับเอ่อ อันไหนผมจะกลับกรุงเทพเนี่ยผมจะ มีสี่ที่
ค่ะ
เออ
น้ำตกหงาว
ตกงาวไปแล้ว
แล้วก็หมู่เกาะระนองบางเลน
อ่า บางเลน
บางเลนผ่านไปแหลมสน
บาง น้ำสวนน้ำสวนไปแล้วไง
อืมแล้วก็ลำนางบุรี
ก็เหลืออย่างเดียว ก็เหลือกลับบุรี
แล้วก็เข้าชุมพรไปกรุงเทพเลย
ไป
หมุดหลักฐานแผนที่สำหรับ รังวัดแผนที่และตรวจสอบ
ทางครับ อย่าประมาทนะครับขับรถ รถไม่ดีคนขับดีก็ ไม่ได้นะครับต้องดีทั้งสองอย่าง แล้วก็อย่างหนึ่งคืออย่าประมาทครับ จะร้อง โอ้ว้าว โอ้ ไงล่ะ อันนี้ฝั่งระนองนะครับไม่ใช่ฝั่งพังงานะ ระนองติดกับ เมียนมา ทางก็ภูเขาเนี่ยจะเหมือนทางเหนือบ้านเรา เดี๋ยวผมจะอื้อนะครับต้องกลืนน้ำลายหน่อย โอ้โหพลาดเว้ยน่าจะบินโดรนตรงนี้ จริงอยากบินโดรนนะแต่ว่าอากาศมันมันมันแสงไม่ได้ด้วยแล้วก็ฝนตกเสี่ยงต่อโดรนของเราเสียหาย เพราะว่าโดรนราคา ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หมื่นกว่าครับ เดินทางมาจังหวัดระนองนี่ฝนตกตลอดทาง ดีแล้วที่เราได้เก็บอุทยานไปตั้ง ห้าหกแห่ง
นู่นน้ำตกนู่น ตก
มีน้ำตกแล้วครับ เวลาขับรถทางโค้งห้ามหันหลังหันข้างนะมองไปที่
น้ำตก
ปลายโค้งอย่างเดียว
ปุญญ
อย่าประมาท
บาล
เราต้องมองไปที่ปลายโค้งอย่างเดียว
มุ่งหน้ากระบุรี
อ่าออกไปทางเส้นนี้นะคะขับขับข้ามสะพานไปก็ใกล้
เมื่อกี้ที่
ที่ผ่านเมื่อกี้มาทางนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่หน้าผา
ผ่านมาแล้ว
ตรงนั้น
นั่นเหรอ อันนั้นก็มี
อันนั้นเอ๊ะเขาบอก
อ๋อคืออันนี้ใช่ไหม เออสวยอ๋อเมื่อกี้ต้องแวะเมื่อกี้อ่ะ
เออเนี่ยบน
เมื่อกี้แวะมาหรือยังคะ
ปุญญบาล
ไม่ได้แวะครับถ้า ขึ้นไปไกลไหมครับ
สองกิโลค่ะ
มันมันรถรถยนต์ขึ้นไม่ได้
รถยนต์ขึ้นถึงที่เลยค่ะ
เอาเหรอ
ใช่
ไปดูว่าวิว สวยไหมพี่เขาสลับซับซ้อน
มันจะเป็นอ่าแม่น้ำล้อมรอบจะดูถึงชายฝั่งพม่าค่ะ
อ๋อแสดงว่าบินโดรนไม่ได้ดีเลย
แล้วก็จุดเด่นของเราคือห้องน้ำสวยจะไม่เหมือนที่ไหนที่ไม่ขึ้นแล้วพี่เสียใจ ห้องน้ำไม่เหมือนที่ไหน
แล้วข้างบนมีอะไรกินป่ะ
ผมอยากไปดูห้องน้ำว่าสวยขนาดไหน
เขาเกิดก่อน
นี่ครับทางขึ้นไปดูจุดชมวิว คอม้านะครับ อุทยานแห่งชาติกระบุรีจังหวัดระนอง วันที่สิบเก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ค่อยๆขึ้นนะครับวิธีการขึ้นเขาไม่ยากเลย ค่อยๆเหยียบไปมันออโต้เนาะมันก็ง่ายแหละ ตามลูกศรเนาะ เขาบอกว่าสองกิโลนะตอนนี้ เอ่อกี่กิโลแล้วตอนนี้เอ่อแปด แปดสามห้ามันต้องเป็นแปดสามเจ็ดนะถ้าถ้าเป๊ะนะเพราะว่าอุทยานอ่ะ ไม่ได้ว่าเขาหรอกมันจะมันจะชอบแบบขยายอ่ะอย่างเช่นเราเดินไปสามร้อยเมตรเนี้ย ที่ว่าห้าร้อยเมตรนะอะไร มาแล้วเนาะ แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของจังหวัดระนองที่เรา มา แล้วก็เราจะดิ่งกลับกรุงเทพนะครับ อย่างนี้ยกเลยครับอย่างนี้ยกเลยครับเอาปลอดภัยครับมองปลายโค้งครับ มองปลายโค้ง ผมไม่ได้ขยี้เครื่องเลยนะค่อยๆขับไม่ได้ขยี้เลย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกียร์สามมั้งครับ รอบประมาณพันแปด ความเร็วที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ถ้าเป็นทางนี้เราส่งเลยครับเหยียบเลยครับนิดนึง นิดนึงขึ้นไปปึ๊ แล้วก็มองปลายโค้งครับยกมองปลายโค้งหักได้เลย
ก็ปิดอุทยานแห่งชาติของจังหวัดระนองเป็นที่สุดท้ายครับ
อ่ะเหลืออยู่ประมาณกิโล ก็สวยไปอีกแบบครับ เป็นน้ำล้อมรอบนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งพม่าครับ ที่เชียงรายก็จะเป็นภูเขานะ อันนี้มันน้ำจังหวัดระนองเนาะที่นี่ ก็ คนละแบบ สวยอีกแล้ว ห้องน้ำวิว หลักล้านครับ นี่ไก่เยี่ยวครับ ห้องน้ำสวยที่สุดนะครับ จังหวัดระนองอุทยานแห่งชาติกระบุรีโอ้โหวิว ที่ยังมีความสุข ถ้ารถเราหนักเราต้องไม่รีบนะค่อยๆไปสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือยี่สิบพอ รถเราหนักมันจะแรงเฉื่อยเยอะเวลาเบรกมันจะ มันจะไม่อยู่ อันนี้ก็เหยียบเบรกเลยนะไม่ได้แตะคันลงคันเร่งเลยเลย แต่ปล่อยแต่ปล่อย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องช้าๆเลย ต้องแบบคานได้คานย่องเขาเรียกย่องเนาะ
โอ้โห
เห็นไหม ปล่อย
น่าจะมีหกสิบองศา
ค่อยๆอย่าไปปล่อยให้มันส่งไม่ต้องส่งแล้วเราไม่ได้ขึ้นแล้วไง ปล่อยไป ปล่อยไปดูปลายโค้งเหมือนเดิมดูปลายโค้งเหมือนเดิมมีใครขึ้นมาไหม ใครขึ้นมาแล้วก็เบรก ดูปลายโค้ง ระวังตักตัก ตะไคร่น้ำด้วยนะครับ
ใคร
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทริปนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไปดูกันว่าทริปหน้าผมจะไปไหน ขอบคุณครับ
โอ้ปวดขา